สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้าพบกับเราเช่นเคยเนาะพังน้องครีมfamilyนะคะ อุ้ย อุ้ย ทำได้ไงอะ ฮะ ทำได้ยังไงคะ อุ้ย อุ้ยพ่อควานทำได้ยังไงคะท่านคะคนเดียวสามเชือกเลยนะคะ อุ้ย อุ้ยเรียงแถวนำทีมโดยคุณแม่ลินลินนะคะพี่เบอร์ดี้นะคะพี่โดโดนะคะสุดยอดเลยนะควานช้างของเรานะคะพอดีอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำได้ยังไงทำยังไงดูที่เดินเรียงแถวกันเป็นแถวเลยนะท่านขาเดินกันเป็นแถวเลยนะคะ เดินไม่แตกแถวเลยนะน่ารักมากๆเลยนะเนี่ยนะคุณแม่อยู่ตรงกลางนะคะมองเห็นแค่เชือกเดียวนะคะแต่ถ้าเรามองข้างๆนะคะสังเกตได้เลยนะคะสามเชือกเลยจ้า โอ้ย สุดยอดนะคะสุดยอด น้องช้างแสนรู้มากๆเลยนะคะนำทีมโดยคุณแม่ลินลินพี่เบอร์ดี้พี่โดโดจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ดู อุ้ย อุ้ยดูน้องช้างเจอกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ อุ้ยอะไรอะไรเกิดขึ้น อุ้ยอุ้ยอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้น อุ้ย นี่นะสุดยอดเลยนะคิดถึงกันมากๆสงสัยจะคิดถึงกันมากนะคะท่านขา อุ้ยอุ้ย อุ้ยคิดถึงกันมากนะคะคิดถึงกันมากมาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกอาการเลย อุ้ยเอ้ย อุ้ยสุดยอดเลยนะท่านขาสุดยอดเลยนะความน่ารักของน้องช้างครอบครัวน้องครีมfamilyนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูดูดูเจอกันเจอกันทักทายกันนะท่านขา เอ้ยเอ้ยเอ้ยทักทายกันทักทายกัน เฮ้ยคิดถึงกันละสิ เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้นหือ อือ สนั่นหวั่นไหวเลยจ้าพี่น้องคะสนั่นหวั่นไหวเลยจ้า เออ นี่นี่น่ารักน่าชังนะคะ เฮ้ย อุ้ยสังเกตสังเกตเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะทำไมทักทายกันคิดถึงกันเหรอคะลูกฮะ ฮะ อนุคิดถึงกันค่ะคิดถึงกันค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถถังรถถังสังเกตหางรถถังนะคะพี่เบอร์ดี้เรานะคะ อุ้ยอุ้ยทำไมหางชี้อย่างนั้นล่ะ ฮะเป็นหมูตอนเป็นช้างหรือเป็นอะไรอุ้ยอุ้ย อุ้ยคิดถึงกันอะไรจะคิดถึงกันมากนะเนี่ยดูสังเกตอาการเออ โอ้หมายโอ้หมายโอ้หมาย เบิ้งน้องครีมเบิ้งเบิ้งน้องครีมเบิ้งเอ้ยหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วน้องครีม เอ้ยเว้ย เอ้ยคิดถึงกันคิดถึงกันค่ะเอ้ย สุดยอดนะคะความรักของน้องช้างนะคะเจอ อืม อืม อ่าหายคิดถึงกันยัง ฮะหายคิดถึงกันหรือยัง กรีดการ์ดกรีดการ์ดเลยอ่ะเอ้ย อะไรมันจะบานนั้นน้องครีมจับมือหน่อย ครีมซี่คนสวยทำไมทำไมหนูมันทำไมหนูขี้เหร่อย่างนี้ลูกคะทำไมหนูสวยจังเลยดูดูนะคะสาวน้อยชุบแป้งทอดหลังจากเมื่อคืนฝนตกหนักนะท่านคะน้องครีมเราก็จะอยู่ในสภาพนี้เลยนะคะ ช้างเผือก ช้างเผือกผิวลาย คิดถึงกันมากเลยคะเบอร์ดี้ฮะอุ้ยกอดกอดคุณแม่ดิลินไว้เลยคิดถึงกันมากเหรอคะ โอ้ย โอ้ยคิดถึงกันมากมาย โอ้ย อุ้ยกอดกันไว้กอดกันไว้ค่ะเสียงรถมา เสียงรถมาเสียงรถขนหญ้ามานะคะท่านขานี่นะ เสียงรถเสียงรถกอดกันกอดกัน อ่ะกอดกันไว้กอดกันไว้อ่ะทำยังไง อ่ะกอดกันกอดกันกอดกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยคิดถึงกันแรงอ่ะ คิดถึงกันแรงคิดถึงกันแรงดูดูหนุ่มหล่อเราไม่ได้สนใจใครเลยนะโดโด้นะคะ เอ้ย โอ้ยโอ้ยคิดถึงกันคิดถึงกันอ้าวอ้าวอ้าวเข้าไปร้องเข้าไปร้องเรียกนะคะท่านค่ะอากรีดกราดกรีดกราดนะฮะน้องครีมนะคะอันนั้นพี่เบอร์ดี้นะคะคนนี้คุณแม่ดินลินจ้า อุ้ยอุ้ยเอาเข้าไปกรีดกราดกรีดกราดกรีด อ่ะอ่ะ อ่า ยังจะคิดถึงกันอยู่ไหมเอ่ย เอาไปกรีดการ์ดอ่ะเอาไปเอาเข้าไป เต็มที่เลยเต็มที่เลยอ่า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  ยกขาทำอะไรเบอร์ดี้ยกขาทำอะไร ฮะ อุ้ยฮะทำอะไรพี่ลินลินจักรจี้เหรอ คิดถึงกันแรงนะเอากรีดกราดกรีดกราดคิดถึงกันแรงนะท่านขา ดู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  โอ้ ความน่ารักของน้องช้างเรานะคะสุดยอดสุดยอด เฮ้ย นี่สงบได้ยังฮะ สงบกันได้หรือยัง อุ้ยขนองหากันท่านขารักกันคิดถึงกันนะคะ อ่ะหนุ่มรอนะคะหนุ่มรอเชือกเดียวเราไม่สนใจใครเลยนะคะหนุ่มรอของเราไม่สนใจใครเลยนะคะท่านค่ะพี่โดโดนู่นนะคะไม่สนใจใครเลยนะคะ อ่ะหันหน้ามาแล้วคุณแม่ลินลินนะคะหันหน้ามาแล้วเนี่ยคุณแม่ลินลินแม่น้องครีมนะคะอันนี้พี่เบอร์ดี้นะคะนี่น้องครีมน้องเล็กสุดของเราจ้า อ่ะแอะแอะแอะคิดถึงกันดูดูดูทำไมเบอร์ดี้ฉลาดอย่างนี้คะถูขี้ไคลจากตัวคุณแม่ลินลินเลยนะคะช่วยแม่ลินลินถูออกหรือเปล่า ฮะออกไหม อุ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้น้องครีมจะโตเท่าคุณน้าโตเท่าคุณแม่แล้วนะคะสาวน้อยของแม่เอ้ย เอ้ยโตแล้วอ่ะน่ารักน่ารัก เฮ้ย โอ้ย ดูทำหน้า ดูทำหน้าทำทาง เอ้ย โอ้ยรักกันรักกันค่ะรักกันจะเป่าหูกันละ รักกันค่ะรักกันค่ะ โอ้ยรักกันรักกันรักกันนะคะท่านขานี่นะคะบ้านของครอบครัวน้องครีมเราอยู่ตรงนี้เลยนะคะบ้านครอบครัวสังเกตมือแม่ควานได้ไหมคะดูนะคะแม่ควานไปตัดหญ้าเพิ่งมาเนาะดูสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อุ้ย อ่าเริ่มจะสงบแล้วนะคะ สงสัยจะคิดถึงกันแรงนะคะท่านขา ไหนเอาไง เอาไงเอ่ย อันนี้ ทักทายกันอีก อ่ะทักทายกันอีกทักทายกันอีก อันนี้เอาไงเอาไงเอาไง อันนี้เอาไงคะเอาไงคะ เอ๊จะยกจะยกเสาบ้านออกเหรอดูนะ อันนี้จะซ่อมเหรอคุณแม่ลินลินจะซ่อมบ้านเหรอคะ หลังคารั่วหรือเปล่าไม่รู้คุณแม่ลินลินบอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แน่โอ้ยสุดยอดเลยนะ ครอบครัวน้องครีมเราน่ารักกันมากๆเลยนะคะช้างสีเชือกเนาะ ส่วนคุณยายอุดรยังไม่เข้ามานะคุณยายอุดรยังผูกอยู่ที่นอนอยู่นะคะ อันนี้เข้ามาแล้วสังเกตแต่อาการแต่ละนางนี่ ฝุ่นตรบ รักกันจนฝุ่นตรบแล้วท่านคะ อ่า เอาไปเอาไปเอาไป ไปดูไปดู มาดูสาวน้อยตาหวานเราดีกว่า มาดูสาวน้อยตาหวานเราดีกว่าค่ะสังเกตอาการนางไม่รู้ว่าเมื่อคืนได้นอนหรือเปล่านะท่านคะ นานๆทีน้องครีมเนาะน้องครีมบอกว่านานๆทีได้เล่นน้ำฝนนะคะก็เล่นให้มันจุใจไปเลยค่ะคุณแม่ค่ะ เอ้ยเดี๋ยวสักพักคุณพ่อจะพาไปอาบน้ำแล้วจ้าถูเนื้อถูตัวถ้าจะได้สวยๆนะคะเป็นสาวแล้วจ้า อืม ดูหนุ่มหล่อของเราท่านค่ะพี่โดโดนะคะไม่ได้สนใจใครเลยนะคะ โดโดไม่สนโดโดไม่สน ดู โอ้ย ความคิดถึง ไม่โทรก็ถึง ไม่คิดก็ถึง สงสัยจะคิดถึงกันมากนะคะท่านคะ เออกรีดกราดเลยสนั่นหวั่นไหวเลยนะ อุ้ยน้องครีมกินอ้อยนะคะวันนี้พ่อควานแม่ควานไปตัดอ้อยมาให้น้องช้างของเราได้ทานกันนะคะท่านคะ ตันตันตัน นะ นี่เลยนะคะต้นอ้อยนี่นะคะต้นอ้อยเนาะเป็นลำเล็กๆนะคะปนกันมีทั้งลำยาวลำสั้นนะคะนี่นะคะตอนนี้ลงไว้ให้น้องช้างทานช่วงกลางวันนะคะแล้วก็ลงไว้ให้น้องช้างทานในช่วงเวลากลางคืนด้วยนะคะ หลังจากที่น้องช้างเล่นสนั่นหวั่นไหวนะท่านคะพักกันเหนื่อยกันแล้วเนาะก็ อ่ามาดูอาการนะคะของนางนะคะ หลังจากที่เล่นเหนื่อยแล้วก็พักดื่ม อ่าพักกินหญ้านะคะท่านค่ะกินต้นอ้อยเนาะที่คุณพ่อควานกับแม่ควานไปตัดมาให้น้องช้างของเราได้ทานกันนะคะ เป็นคะแนนจากการไร้ผลไม้ออนไลน์แล้วท่านขาเนาะ นี่เลยดูสังเกต กินอย่างมีความสุขเลยนะคะหลังจากเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะท่านขาอาการคนละอย่างเลยนะคะหางชี้เสียงกรีดกราดทั้งขาทั้งอะไรยกขึ้นยกลงนะแต่ตอนนี้ดูนะท่านขาไม่ได้สนใจใครเลยนะคะแต่ละนางนะคะทานต้นหญ้าต้นอ้อยกันอย่างเพลิดเพลินเลยนะคะ อุ้ย น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยนะคะน้องช้างของครอบครัวแม่ควานนะคะน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะท่านขา รักกันรักกันนะคะดูน้องครีมดูน้องครีมสังเกตกำมือน้องครีมนะคะท่านขาสังเกตที่มือน้องครีมนะคะกำใหญ่มากๆเลยนะแสดงว่ากำใหญ่คำใหญ่นะคะเนี่ยอุ้ยห่วงอะไรขนาดนั้นคะสาวน้อยตาหวาน อุ้ยนี่นะคะน้องครีมมีเพื่อนกินก็จะกินได้เยอะนะคะ นี่อร่อยจัง นี่อร่อยจังเลยค่ะคุณแม่อร่อยจังเลยค่ะน้องครีมบอกอร่อยจังเลยค่ะคุณแม่ อร่อยจังเลยค่ะคุณแม่อร่อยจังเลยค่ะอุ้ยอุ้ย ดูยืนกันเป็นแถวน่ารักมากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าเนาะ กินอ้อยก่อนนะลูกเนาะเดี๋ยวพาไปอาบน้ำนะคะคนสวยตอนนี้บรรยากาศไม่ร้อนนะท่านขาเนาะบรรยากาศกำลังดีเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องช้างกินอ้อยกินอะไรก่อนนะคะค่อยพาไปอาบน้ำนะคะ อุ้ยน่ารักน่ารักขี้เลว่ะ เอามา น้องครีม ขี้เลอ่ะ ขี้เลอ่ะเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้โผล่ออกมาดูนะ เอ้ยไหมเอ้ยไหม กินเยอะๆเลยค่ะคนสวยจะได้แข็งแรงโตไวๆนะคะ โอ้ย โอ้ยน่ารักน่ารัก น่ารักน่าชังอ่ะนี่ นี่เลยจ้านี่เลยจ้า โอเคค่ะท่านขาปิดท้ายคลิปด้วยความน่ารักของน้องช้างครอบครัวแม่ควานะครอบครัวน้องครีม family นะคะท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายน้องครีมบ๊ายบายก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ